คุณท่านคะข้าวต้มเย็นๆค่ะฉันไม่กินหรอกคุณท่านทำไมทำกับหนูแบบนี้หนูอุตส่าห์ตั้งใจไอ้ทำอย่างเย็นมาให้ใส่น้ำแข็งมาแถมให้ด้วยนะเนี่ย
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อยเป็นครั้งแรก
คุณท่านอยากกินอะไรคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
กวางตุ้ง บกชอยส์ โอ้ลืมไปติดแว่น ป้าคะมี bok choy ไหมคะ
อ๋อกวางตุ้งเหรอไม่มีหรอกหน้าด้าน
ฮะ ใครหน้าด้าน
หน้าเจ้านี่มั้ง
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตามไดเรคชั่นนู้น
กวางตุ้ง bok choy กวางตุ้งน้ำมันหอย กวางตุ้งน้ำมันหอยน้ำมันหอยกวางตุ้งเอ้ย กวางตุ้งน้ำมันหอยกวางตุ้ง bok choy ลุงมี bok choy ไหมคะ
ฮะ
ผักกวางตุ้งอะค่ะลุง
ก็เหยียบอยู่นั่นไงเล่า
ฮะ ทำไมมันเล็กจังอะ
ไม่ใช่หน้ามัน
หน้าด้าน หรือหน้าใคร
ไม่ใช่หน้าใคร หน้าฝนแบบเนี้ยมันต้องกินผักโขม สายบัว หรือว่าตำลึง กำลังงามเลยอร่อยด้วย
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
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 กวางตุ้ง เออลุงเข้าใจหนูไหม
ลุกขึ้นมา
หนูจะไม่ยอมลุกจนกว่าลุงจะทำกวางตุ้งให้ดู เออกล้องอยู่ทางนี้ครับท่าน
โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้ เฮ้ย โอเค ลุงจะทำให้
จริงนะลุง
แต่ลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร
ได้ค่ะลุง เออเออลืมไปยังไม่ได้ถอดแว่น ลุงฝากแว่นหนูด้วยนะ ลุง
โอเค
ฝากแว่นหนูด้วย อืม
ถ้าถ้าถ้าถึงขนาดนี้แล้วลุงขอจมูกด้วยดีกว่า โอ้
อ่ะ เสร็จละ อืม กวางตุ้ง
It's the dream.
ผักนอกฤดู แม้จะดูสวย แต่เสี่ยงยังมีสารเคมีที่เป็นอันตราย ฮึม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.